ข่าวดีมาแล้วสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี คือก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมาประกาศติดเชื้อโควิด สิบเก้า จนทำให้ต้องยกเลิกงานที่รับไว้ทั้งหมดพร้อมกับเข้ารักษาตัว ล่าสุด ไอ จี ของเบลล่ามีการโพสต์ข้อความ แจ้งข่าวว่าเธอหายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยระบุแคปชั่นว่า ภายหลังจากการรักษาตัวเป็นที่เรียบร้อย ทางแพทย์ผู้ดูแลได้ลงความเห็นว่าเบลสามารถกลับมาทำงานและใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วค่ะ ซึ่งตามตารางคิวการทำงานเบลจะเริ่มกลับมาทำงานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป เบลขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคนที่ส่งมาให้เบลตลอดระยะเวลาการรักษาตัวในครั้งนี้ด้วยค่ะ อย่างที่เห็นไปนะคะ บอกไปแล้วว่านักแสดงรุ่นใหญ่อย่างกบประภัสราเตชะไพบูลย์ได้ออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยได้ระบุแคปชั่นไว้ว่า กบขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้องได้รับทราบค่ะ กบเพิ่งได้รับแจ้งจากผลการตรวจโควิดแบบ พี ซี อาร์ Test วันนี้ว่าเป็นบวก กบติดโควิดค่ะ เพิ่งมีอาการเจ็บคอไอเล็กน้อย ไม่มีไข้ เลยตัดสินใจไปตรวจผลออกมาบวกค่ะ ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการรักษาตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ